สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูเหรียญอีกรุ่น ของหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างอยุธยานะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญไข่ ออกปี 2519 ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นสุดท้าย ที่ออกในวัดบ้านช้างนะครับ คนท้องถิ่นคนพื้นที่เขาจะเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญแจกแม่ครัวนะครับ เป็นเหรียญไข่ปี 2519 เหรียญรุ่นสุดท้ายที่ออกที่วัดนะครับ ถ้าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายจริงๆของหลวงพ่อก็จะออก ที่วัดขนอนปี 2520 นะครับเนี่ยที่เห็นในหน้าจอเนี่ยก็คือเหรียญไข่ นะครับผมถือว่าเหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญที่ผมเห็นประสบการณ์มากที่สุด นะครับ ในฐานะที่ผมอยู่ในพื้นที่ก็จะเจอกับผู้ที่มีประสบการณ์มากกับเหรียญไข่รุ่นนี้ แต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่เหรียญรุ่นนี้ ก็ราคาก็จะตามหลังสุดก็คือยังสู้เหรียญเสมาไม่ได้นะครับ แต่วันนี้ก็จะเอาเหรียญมาให้ดูกันชัดๆนะครับ ว่าหน้าหลังเป็นยังไงนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ แต่เหรียญเสมามีเก๊แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เหรียญไข่ เสมาหลวงพ่อออดนะครับ ก็คือพระครูสันทัดธรรมคุณของเราเนี่ยแหละครับ ในการสร้างศาลาวัดบ้านช้างนะครับพ.ศ. 2519 นะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าสภาพสวยนะครับ 2519 นะครับ เหรียญนี้ยันข้างหลังสภาพดีนะครับ ยันข้างหลังสภาพดี เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูใกล้ๆ เนี่ยครับไม่มีเส้นซ้อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกเหรียญหนึ่งเดี๋ยวจะส่องให้ดูมันจะมีเส้นซ้อน นะครับ เนี่ย ตามยันต่างๆ เนี่ยเขาจะไม่มีเส้นซ้อน ครับ อันนี้เหรียญคมชัดนะครับ เดี๋ยวดูหน้าหลวงพ่อ ซูมยากหน่อย นี่มาแล้วชัดแล้วนี่ครับ หน้าหลวงพ่อต้องหน้าอย่างนี้เลยนะครับเหรียญไข่ปี 2519 นะครับเหรียญนี้ผมถือว่าเป็นเหรียญที่ผมเจอประสบการณ์เยอะที่สุดนะครับ แต่ก็ ราคาถูกที่สุดนะครับ ใครเห็นก็เก็บไว้ เก็บไว้ใช้ได้นะครับเหรียญรุ่นนี้ เนี่ยครับดูไกลๆอย่างนี้ได้ อันนี้ก็ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ พระกี่ปีแล้วครับเนี่ย ตั้งแต่ 2519 นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกเหรียญหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างของที่บอกว่ายันซ้อนนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าสภาพดีเดี๋ยวดูอีกเหรียญ นี่นะครับนี่มองเห็นเป็นเส้นยันซ้อนกันอยู่นะครับเนี่ย ถ้าเจอแบบนี้ก็ถือว่าแท้นะครับหรือเป็นเหรียญแท้เหรียญนี้ยังไม่เคยเจอเก๊ นะครับ เดี๋ยวชัดๆสักครั้ง เนี่ยครับจะมองเห็นเส้นซ้อนพอดีมือผมถือกล้อง อยู่ชี้ดูไม่ได้นะครับ คือถ้าใครเห็นเหรียญจริงก็จะเข้าใจได้อันนี้ก็เป็นผิวสภาพ เดิมๆนะครับไม่ได้ทำความสะอาด เนี่ยครับ สร้างศาลาวัดบัญชาง2519นะครับเหรียญนี้น่าใช้ราคาไม่แพงนะครับ สภาพสวยๆก็อาจจะถึงพันถ้า ไม่ค่อยสวยก็หลักร้อยนะครับร้อยกลางๆร้อยปลายๆนะครับ สวยกริบๆก็พันกว่านะครับหมายถึงว่าราคาตอนนี้นะครับ ใครเห็นก็เก็บได้เหรียญแท้ นะครับน่าใช้มากนะครับหลวงพ่อออดวัดบัญชาง พระอริยสงฆ์ ของเมืองอยุธยานะครับ โอเคนะครับให้ชมกันคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ